ถ้าเกิดว่าจำเป็นที่จะต้องเลือกใช้ในการแข่งขันในวันแข่งขันจริงๆนะครับผมจะเลือกใช้รองเท้าคู่ไหนนะครับโอเคครับถึงเวลาที่จะมาพูดถึงรองเท้า 2 คู่สำคัญนะครับที่จะมาเปรียบเทียบกันในวันนี้ครับ ตัว Adios Pro 2 แล้วก็ Next Percent 2 ครับ ผ่านมา 100 กิโลเมตรทั้ง 2 คู่แล้วนะครับ ตัว OG ของ Vaporfly Next%2 นะครับ ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ Adidas Adizero Adios Pro 2 นะครับ 100 กิโลเมตรแล้วมาคุยกันนิดหน่อยนะครับ <laughs> เปรียบเทียบกันเป็นเรื่องๆไปนะ ก่อนอื่นนะครับ ขอเกริ่นนิดๆก่อนว่ารองเท้า 2 คู่นี้เป็นรองเท้าแข่งขันนะครับของแบรนด์ ที่เป็นคู่แข่งกันในระดับโลกนะครับ ทั้งตัวของนักกีฬาด้วยตัวแบรนด์ด้วยนะครับ รวมไปถึงกลุ่มผู้ใช้อย่างเราๆนี้ด้วยนะครับ ก็อาจจะมีการเปรียบเทียบกันบ้างระหว่าง 2 แบรนด์นี้นะครับ เป็น 2 ก๊กใหญ่ๆเลยนะครับ นั่นก็คือ Nike แล้วก็ Adidas นั่นเองนะครับ ตัวของผมเองเนี่ยได้ทดลองใช้รองเท้า 2 คู่นี้มาเนี่ยคู่นี้เนี่ยครบ 100 แล้วนะครับ แล้วก็คู่นี้เนี่ยจริงๆแล้วผมมี อีกคู่หนึ่งที่เป็นสีฟ้า อันนั้นนะใช้มาหลายร้อยกิโลเมตรแล้วนะครับ แต่เอามาเทียบกันเพื่อให้ดูในเรื่องของ ความทนทานนะครับ หลังจาก100กิโลเมตรเท่าๆกันเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ในการใช้งานในแบบของผมพอพูดถึงเรื่องของการเปรียบเทียบรองเท้า2คู่นะครับ ตัวผมเองก็คิดหนักเหมือนกันนะ แต่เป็นเพื่อนๆครับ <laughs> ถามเข้ามาเยอะมากๆเลยว่าคุณตามีความคิดเห็นยังไงกับรองเท้า2คู่นี้นะครับ แล้วก็จะต้องเลือกเนี่ยจะต้องเลือกยังไงหรือว่าถ้าเกิดว่ามันจำเป็นที่จะต้องใช้งานจริงๆ มันจะเหมาะกับใครแบบไหนอะไรยังไงนะครับ แต่ผมไม่ได้สามารถที่จะบอกได้ชัดเจนนะครับ ขอบอกไว้ก่อนว่ารองเท้าทุกคู่นะฮะเราควรที่จะได้ลองนะฮะได้ทดลองสวมใส่ <laughs> เพื่อที่จะเป็นการ รับความรู้สึกจริงๆของรองเท้าเนาะแต่มันเป็นไปได้ยากนะครับ ในโลกปัจจุบันนี้ก็ด้วยเราสั่งออนไลน์กันซะเยอะด้วยนะครับ มันก็เป็นอะไรที่จะต้องมาดูreview กันเพื่อเป็นความรู้เบื้องต้นด้วยนะครับ ในเรื่องของสเปคอะไรต่างๆของรองเท้า2คู่นี้จะไม่ได้ลงใน detail มากนักนะ ในเรื่องของ drop เรื่องน้ำหนักเรื่องอะไรอะไรเงี้ยจะพูดไปแบบเร็วๆนะครับ ไม่ได้ลงสเปค detail มาก เอาเป็นเรื่องของความรู้สึกแล้วก็ การใช้งานมาบอกต่อกัน แบบสบายๆแล้วกัน upper ก่อนแล้วกันนะฮะ upper ก็คือด้านบนนะครับ โครงสร้างด้านบนทั้งหมดของรองเท้านะฮะ รวมไปจนถึงส้นเท้าด้วย แล้วก็รวมไปถึงการล็อกดาวน์ก็คือการรัดเชือกตรงนี้ด้วยนะครับ upper เนี่ยมันจะมีคุณสมบัติที่ดีอยู่ก็คือในเรื่องของการระบายอากาศแล้วก็ความกระชับนะฮะ มันก็จะมีอยู่ 2 เรื่องนี้นะ การระบายอากาศนะครับสำหรับ 2 คู่นี้เนี่ยผมถือว่านับว่าเป็นเลิศนะ <laughs> เป็นเลิศเลยนะครับสำหรับการแบบระบายอากาศก็คือรองเท้าเท้าเราเนี่ยเหมือนมันหายใจได้ดีนั่นแหละนะครับฝรั่งเขาจะใช้คำว่าการ breathable นะครับก็คือคล้ายๆกับการหายใจของเท้า <laughs> มันสะดวกดีสะดวกสบายดีนะครับ ทั้งสองคู่เนี่ยผมให้เท่าๆกันเลยนะฮะเพราะว่าตัวของ upper ที่เป็น Celermate เนี่ยของ Adidas เนี่ยนะครับก็คือ Adios Pro 2 เนี่ยต่อไปผมจะเรียกว่า Adios Pro 2 นะ ตัว Adios Pro 2 เนี่ยเขาจะมีตัว upper ที่ชื่อว่า Celermate นะครับ 2.0 ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นวัสดุที่คล้ายๆพลาสติก ผมเคยพูดไปแล้วใน review นะครับ ตัวนี้นะฮะมันจะระบายอากาศได้ดี แล้วก็แห้งเร็วพอสมควรเลยนะครับ สูสีกันในเรื่องของการระบายอากาศตัวของที่เป็น Nike เนี่ยเขาจะชื่อว่า Engineer Mesh นะครับตัวนี้ บางที่ก็จะเรียกว่า Flyknit แบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะระบายอากาศได้ดีกว่าตัวของ Adidas เนี่ยนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากว่ารูอะไรต่างๆเนี่ยมันออกจะเยอะกว่าด้วยแหละ มันก็โปร่งกว่าในเรื่องของอากาศถ่ายเทเข้าไปเนี่ยที่ดีกว่านะครับ แต่ว่าการที่ให้ตัวเนี่ยของ Nike เนี่ยเขาแก้มาจากตัวเก่าของเขานะครับ ก็คือตัว Vapor Weave ของ Next Percent 1 เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้มันก็คือเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งของคนที่เหมือนกับมีความรู้สึกว่าตัว Vapor Weave เนี่ยมันรัดเท้านะครับ มันก็เลย มีการอัปเกรดขึ้นมาตรงนี้ให้ minor change ให้นะครับผมเพื่อนๆหลายคนก็ยังกลับไปใช้ Next 1 กันอยู่นะ Upper ตัวเนี้ย ของ Adios Pro 2 เนี่ยมันจะคล้ายๆกับไอตัว Vapor Weave นั่นแหละ แต่จะหนากว่านิดหน่อยนะความรู้สึกแบบนั้น ถ้าเพื่อนๆมี Next Percent 1 จะคล้ายๆกันเลย แต่ว่าจะหนากว่านิดๆนะฮะหนากว่านิดๆผมว่าวัสดุก็ใกล้ๆเคียงกันนะครับแล้วโครงสร้างของรองเท้า Adidas เนี่ยมันจะดูแข็งแรงกว่า เรื่องถัดมานะครับก็คือเรื่องของเชือกแล้วก็การล็อกดาวน์ก็คือการรัดเชือกเข้าไปนะครับ ตัว Nike นะฮะ Nike เขาจะทำให้มันเอียงๆนิดนึงนะเอียงๆนิดนึงแล้วก็ตัวเชือกเนี่ยมันจะเป็นเชือกแบบอ่อนๆผมอะไม่ค่อยชอบนะเชือกตัวนี้ผมบอกไว้ก่อน คือผมรู้สึกว่ามันลุยๆแล้วมันเลอะง่ายด้วยนะครับแล้วก็การที่มันเอียงๆทำทรงมาเอียงๆแบบนี้พอเอาเข้าจริงๆอะเท้าผมอะมันเป็นเท้าแบนนะครับคือรองเท้า Nike เนี่ยตัว upper ด้านบนเนี่ยตรงช่วงเท้าตรงนี้มันจะค่อนข้างแคบ เพราะนั้นถ้าเกิดว่ามันมีการคล้ายๆกับว่าเขาออกแบบมาสำหรับเท้าประเภทใดประเภทหนึ่งอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะถึงแม้ว่ามันจะให้ตัวได้ดีขึ้นนะแต่ความที่มันเอียงออกมาอะไรตรงนี้มันก็ไม่ได้ช่วยผมมากมันก็แปลกๆอยู่เหมือนกันนะครับ แปลกๆอยู่สำหรับการรัดเชือกนะแล้วก็ตัวลิ้นเนี่ยก็ดิ้น มีการดิ้นนะครับมันไม่ค่อยอยู่โอเคเราอาจจะต้องอยู่กับเขาไปสักหน่อยหนึ่งหมายถึงว่าใช้งานไปแล้วก็เราก็จะเริ่มชำนาญในการผูกเชือกมัดเชือกอะไรของเราประมาณหนึ่งเร่งปรับตรงแถวๆนี้นะมันก็จะเริ่มดีขึ้นผมก็จะรู้สึกว่ามันจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆก็คือปรับแต่งได้ค่อนข้างเยอะด้วยนะครับก็โอเคก็ไม่ถึงกับแย่มากแต่ว่าถามว่าอันนี้ดีกว่าไหมตัวนี้การล็อกดาวน์ข้างบนตรงนี้ การรัดเชือกแล้วก็ลิ้นตรงนี้ดีกว่านะครับตัว Adios Pro เนี่ยดีกว่า Next Percent นะ Next Percent 2 มันกระชับเลยพอผูกเข้าไปแล้วก็คือกระชับเลยทันทีไม่ต้องจัดแต่งอะไรมากนะครับเนื่องจากว่ามันมีโครงสร้างแข็งๆอยู่ตรงขอบๆตรงเท้าตรงนี้ด้วยนะช่วยอีกแรงหนึ่งนะครับช่วยให้มันกระชับขึ้นนะครับ อันนี้ก็ต้องยกให้ตัวของ Adios Pro นะครับ ส่วนส้นเท้าเนี่ยกระชับดีแน่นอนคล้ายๆกันนะครับคือจะมีฟองน้ำ รองรับอยู่ตรงส้นเท้า แต่ส้นเท้าของ Adidas เนี่ยตัวเนี้ย จะค่อนข้างแข็งมากจนมันกดส้นผมเนี่ยช้ำในช่วงแรกนะครับหลังๆมาวิ่งใส่ไปก็เริ่มดีขึ้นหน่อยหนึ่งนะฮะตัวเนี้ยมันจะแข็งแข็งหน่อยมันอาจจะกัดเราได้นะตรงส้นเท้าผิดกับตัวของ Nike นะครับตัวของ Nike เนี่ยแรกๆถ้าเพื่อนมาใส่แรกๆเนี่ยจะรู้สึกว่ามันเหมือนจะหลุดมันจะหลวมๆเหมือนจะหลุดนะครับแต่ว่าพอเราวิ่งไปเรื่อยๆเราจะเข้าใจว่าการวิ่งเนี่ยในรูปแบบของรองเท้าตัวนี้มันจะลงไม่เต็มเท้ามากมันจะเป็นแนวเขย่งเขย่งนิดนึงนะครับคือมันจะเป็นแบบ ลงกลางไปหาปลายอ่ะจะค่อนข้างดีสำหรับ Nike นะครับเท้าก็ต้องแคบด้วย ลงก็ต้องลงเป็นจุดที่มันดีที่สุดของเขาอ่ะตรงอื่นเขาก็ไม่ค่อยเสริมอะไรให้เรานะตรงนี้ส้นมันก็จะเหมือนจะหลุดหน่อยนึงแต่หลังๆมาพอเราฝึกเขย่งดีๆเข้าอะฮะแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆในรอบขาตัวนี้ จะทำความเร็วได้ง่ายมากๆนะครับมันจะเป็นทรงที่เป็นมุมที่มันสบายนะฮะไม่ต้องรัดส้นมากแล้วก็ไม่เจ็บส้นไม่เจ็บส้นครับตัวนี้เจ็บส้น นะครับการที่ มันล็อกแบบนี้แล้วก็แน่นกระชับแบบนี้มันก็เหมาะดีสำหรับเพื่อนๆที่ชอบให้มันกระชับนะฮะความกระชับแผ่นรองด้านใน insole ตัวของ Adidas นะครับที่เขียนว่า Adizero เนี่ยตัวเนี้ยแฉะเปียกน้ำแล้วก็เหมือนมีน้ำขังอยู่ข้างในนะฮะเวลาวิ่งไปไกลๆอันเนี้ยเป็นหลายครั้งละ วิ่งไป ประมาณ 1-2 ชั่วโมงขึ้นไปไม่ทราบว่าเพื่อนๆเป็นกันหรือเปล่านะครับถ้าเป็นหรือไม่เป็นยังไงช่วยเม้นบอกข้างล่างด้วยนะครับคือของผมเนี่ยผมรู้สึกว่า มันแฉะเลยนะตรงเนี้ย ด้านในนะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ผมก็พยายามคิดว่า มันอาจจะเป็นน้ำฝนหรือเป็นอะไรในช่วงแรกอะที่ผมวิ่งไปมันอาจจะมีฝนตกบ้างบางวันมันชื้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่หลังๆมาเนี้ยวิ่งแห้งๆธรรมดาเลยก็มีน้ำแฉะอยู่ข้างในเป็นน้ำเหงื่อเท้าผมนี่แหละแต่มันไม่ระบายนะอากาศด้านบนระบายดีแต่น้ำขัง อันนี้ก็ วิ่งไปไกลๆเนี่ยพอระดับแบบ30โล27โลมีวันหนึ่งใส่27โลมันก็เริ่มแบบเหมือนกับแสบๆเท้าเหมือนกันนะเพราะเท้ามันไม่แห้งไง ผิดกับ Nike นะครับตัวนี้ผมเคยจบมาราธอนแล้วนะบุรีรัมย์มาราธอนครั้งที่แล้วเนี่ยอากาศร้อนด้วยนะครับชื้นด้วยก็สบายดีแห้งสบายใส่สบายวิ่งจนจบได้สบายๆนะครับ Stability มันก็คือการทรงตัวตัว Next Percent 2นะครับจะทรงตัวค่อนข้างยาก เวลาวิ่งไปมันจะต้องลงตรงปลายมากๆมันก็เหมือนเราจะต้องเขย่งตลอดแต่พอเราหมดแรงเราวิ่งไปในระยะไกลๆอย่างเช่นมาราธอนอย่างเงี้ยแต่เราซ้อมไม่ถึงสมมุติว่าเราซ้อมไม่ถึง เราวิ่งไป30กิโลเราไม่ได้วิ่งท่าเดิมเหมือนตอน10กิโลแรกเราก็เหนื่อยไปเรื่อยๆใช่ไหมครับเหนื่อยไปเรื่อยๆมันก็คือเหมือนกับ ก็ยิ่งลงตรงเต็มเท้ามากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าตอนแรกเราแข็งแรงเราก็รู้สึกว่ามันวิ่งสนุกนะมันวิ่งได้ดีมันวิ่งได้เร็วเพราะว่ามันลงตรงกลางเท้าไปหาปลายเท้าใช่ไหมทีนี้พอเราวิ่งไปแล้วเราหมดแรงเราก็จะ ลงไปเลย เต็มเท้าไปหรือมันก็ลงส้นบ้างลงปลายบ้างก็คือมันไม่ได้มีความสม่ำเสมอในการลงเท้าเพราะว่าเราเหนื่อยโฟม Zoom X ที่อยู่ตรงด้านหลังตรงส้นตรงนี้นะครับมันก็จะพอช่วยได้ในตอนหลังๆทำให้เราแบบ ไม่เมื่อยมากนะจะได้ไปใช้ตอนช่วงท้ายๆของผมนะตรงเนี้ย บางทีผมก็คิดเหมือนกันนะว่าเขาจะใส่โฟม Zoom X ตรงส้นมาทำไมเยอะแยะนะครับถ้าเกิดว่าเขาจะบังคับให้เราลงตรงนี้จริงๆโอเคนะฮะสำหรับตัวของส้นเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ควรที่จะมีการเหมือนกับโปรเทคไว้ประมาณหนึ่งนะเพราะว่าจังหวะที่เราวิ่งเนี่ยบางทีเราวิ่งเร็วเราวิ่งไกลแล้วก็เร็วค่อนข้างเร็วนะฮะมันก็อาจจะมีแฉลบตรงส้นบ้าง ส่วนในปลายแหลมๆตรงนี้นะครับ บางคนก็ไม่ชอบนะ ผมเห็นเพื่อนบางคนตัดทิ้งด้วย <laughs> ตัดทิ้งเลยนะให้มันเบาขึ้นโอ้นี่ก็แปลกเหมือนกันตัว Adios Pro 2 ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะใส่แบบวิ่งสบายๆได้ดีกว่านะเพราะว่าสามารถลงเท้าได้หลายแบบตัว Energy Rod เนี่ยที่อยู่ด้านในนะตรงนี้ มันจะ ช่วยให้ทำงานคล้ายๆกับตัว Carbon Plate ของ Nike นี่แหละแต่ Adidas เนี่ยใส่แผ่นคาร์บอนตรงส้นเท้าเข้าไปอีกชิ้นหนึ่ง ผมตอนแรกผมก็ไม่ค่อยรู้สึกอะไรเกี่ยวกับการที่มันมีแผ่นคาร์บอนตรงส้นผมก็งงกันว่ามันจะมีทำไมอะไรเงี้ย แต่พอเราวิ่ง แบบลงเต็มเต็มเท้าลงเต็มเต็มเท้าเลยว่าวิ่งมาแล้วก็ ลงเต็มเท้าแล้วก็กลิ้งไปเงี้ยกลิ้งไปเงี้ยลงกลิ้งไปเงี้ยไปเรื่อยนะครับที่เพจประมาณสักโซน2โซน3อ่ะผมว่ารองเท้าคู่นี้วิ่งสนุกเหมือนกันนะแล้วก็นุ่มสบายมากนะครับตัวโฟม Lightstrike Pro เนี่ยก็ค่อนข้างนุ่มเลย มันนุ่มเท่าๆพอๆกันกับ Zoom X เลยนะครับเนี่ยความหนาก็ให้มาใกล้เคียงกันมาก นะมันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นรองเท้าที่ วิ่งได้สบายกว่าในเพจที่ไม่ต้องเร็วมากนะครับเป็นความพยายามที่แบบ น้อยกว่า เวลาที่ใช้ความพยายามที่ ไม่สูงมาก เช่น ความพยายามของการวิ่งไกลๆ long run ตัวเนี้ยมันก็เลยเป็นรองเท้าที่ใส่สวมใส่ได้ ง่ายกว่า ดีกว่านะครับไปได้เรื่อยๆ มากกว่า เพียงแต่ว่า มันก็ไปขัดกันกับตัวแผ่นรองตัวนี้ที่มันเปียกนั่นแหละ เพราะว่าผมก็ลองไปวิ่งยาวมา 2-3 ครั้งแล้วนะครับสูสีกันมากๆเลยนะครับ ตัวของ Lightstrike Pro นะแล้วก็การออกแบบตัวนี้โดยที่มี Energy Rod นะครับ แล้วก็ Carbon Plate เล็กๆ อยู่ตรงส้นเท้าอยู่ในนี้นะครับเทคโนโลยีเนี่ย ดูจะเป็นอะไรที่คิดเยอะนะฮะสำหรับ Adidas ในมุมมองการตัดการ ขึ้นรูปโฟมอะไรต่างๆนะครับ ทั้งหมดเนี่ยจะดูเป็นอะไรที่เหมือนกับวางแผนวางแปลนอะไรมาแบบ <laughs> ค่อนข้างที่จะ ยิบยิบย่อยละเอียดนะมีการโชว์ Energy Rod อยู่ด้านล่างด้วยนะครับประสิทธิภาพก็สูสีกันนุ่มเด้งสบายมากๆนะครับสำหรับ midsole ตัวของ Lightstrike Pro ของ Adidas นะครับ ส่วน Nike Next Percent 2 นะครับ เรารู้อยู่แล้วนะฮะว่าโฟม Zoom X เนี่ย เป็นโฟมที่ค่อนข้างที่จะนุ่มเบาเด้งสบายมากๆ ในรองเท้าหลาย ๆ คู่นะฮะตั้งแต่ Next 1 ตั้งแต่ 4% แล้วก็มา หลังๆมาเป็นตัวซ้อมก็จะมีเด่นๆเลยก็คือ Invincible ใช่ไหมครับ ตัวนั้นเนี่ยเป็นรองเท้าที่ ทุกๆคู่เนี่ยดึงเอาศักยภาพของโฟม Zoom X เนี่ย มาใช้นะครับก็คือเรื่องของความนุ่มเด้ง แต่มันคล้ายกันมากๆเลยนะครับ 2 ตัวนี้เพียงแต่ว่าลักษณะของการขึ้นรูปมาเนี่ยมันแตกต่างกันนะแล้วก็การ ติดจัดวางเนี่ยมันต่างกัน คือตัวนี้เขาจะใช้เป็น 2 แผ่นมาวางซ้อนกันใช่ไหมครับ แต่ตัว Nike เนี่ยคือเขาก็เป็น 2 แผ่นแหละ แต่ว่าเขาเหมือนกับจะเนียนกว่านะครับ ในดีไซน์ก็จะเป็น curve ที่สวยกว่า แต่คุณสมบัติจริงๆของZoom X เนี่ยที่ออกมาเนี่ยก็คือในเรื่องของการนุ่มเด้งแล้วก็เบาสบายนะครับในการวิ่งแข่งขันสูสีกันมากๆสำหรับ โฟม 2 อันนี้นะครับ เอาโซนะครับก็คือพื้นด้านล่าง ถ้า เทียบกันเลยนะ ถ้าเทียบกัน 2 คู่นี้ตัวของ Adidas นะครับจะดีกว่า มันจะหนึบกว่าแล้วก็ทนกว่า ตัวยาง Continental ตัวนี้สีดำๆตัวนี้ทั้งหมดนะครับ ใช้ไปมันก็อาจจะมีการสึกหรอบ้างครับเพราะมันค่อนข้างบาง แต่ว่าตัว Nike เนี่ยมันสึกง่ายกว่ามากนะครับ ในหลายๆคู่ของผมเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะถลอกไปค่อนข้างเร็วนะ ก็เคยให้ดูแล้วในหลาย ๆ ครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นความทนทานของพื้นตัวนี้จะสูงกว่านะครับ สูงกว่า แต่ก็ยังว่าครับรองเท้ามีไว้สำหรับการแข่งขัน น้ำหนักก็จะต้องเบานะความทนทานมันก็จะน้อยกว่ารองเท้าที่ใช้ในการฝึกซ้อมนะเพราะเราก็ไม่ได้ใช้เยอะนะเน้นใช้เฉพาะตอนแข่ง ตอนแข่งก็คือปีหนึ่งก็แข่งแค่ไม่กี่ครั้งนะครับ รองเท้าพวกนี้เป็นรองเท้าที่เน้นเบานะครับ นุ่มสบายดีดเด้งใส่ไป ได้ในระยะเวลาที่นานๆนะครับ แล้วก็เหมาะกับทุกๆความเร็วไหม ผมคิดว่ารองเท้าทั้งสองคู่นี้เหมาะกับทุกๆความเร็วจริงๆนะครับ เหมาะกับทุกๆความเร็วหมายถึงว่าอาจจะไม่ใช่ว่าไปใส่เดินนะ หมายถึงการวิ่งเนี่ย การวิ่งเพื่อแข่งขันนะเราคงไม่ได้วิ่งแบบจ็อกกิ้งอ่ะ คือเราก็จะต้องวิ่งค่อนข้างที่จะไปในทางที่ เร็วที่สุดตามความพยายามของเรา ถ้าเทียบตามความพยายามแล้วกันนะครับ ความพยายามที่ใช้ในการแข่งขันนะครับสำหรับรองเท้า 2 คู่นี้มันอาจจะอยู่ที่ตั้งแต่ pace 1 pace 2 pace 3 pace 4 pace 5 pace 6 หรือบางท่านก็อาจจะเป็น pace 7นะครับ ประมาณนี้เนี่ยถือว่ายังใช้ได้นะครับกับรองเท้าพวกนี้มันไม่ใช่ว่าจะมาแยกเป็น pace นั้นใส่ได้ไหมครับ pace นี้ใส่ได้ไหมมันไม่เกี่ยวกันนะครับ มันอยู่ที่ความพยายามของผู้ใส่นะครับ อย่างผมให้ผมใส่วิ่ง pace 2ผมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ pace 3เนี่ยผมก็ยังเหนื่อยเลยนะทั้งสองคู่นี้ผมก็เหนื่อยเหมือนเดิมนะครับ แต่ pace 4ผมว่ามันก็สบายๆสำหรับผมก็จะแบบดีกว่าไปใส่รองเท้าซ้อมในการแข่งขันเนี่ย พอ pace 4เนี่ยไปแข่งในระดับ half หรือว่าในระดับ marathon ใช่ไหมครับผมก็จะโอเค เลือกรองเท้าที่ใช้ในการแข่งขันไซส์ตรงกัน ไม่มีปัญหา นะครับ ตรงกันได้เลย สำหรับ 2 ตัวนี้ นะครับ น้ำหนัก นิดหน่อยแล้วกันนะ ต่างกันนิดหน่อย ตัวนี้จะเบากว่านิดหน่อยนะฮะตัวนี้จะหนักกว่านี้นิด เวลาวิ่งไปก็มีความรู้สึกว่า ตัวนี้จะหนักกว่า จริงๆ ถึง Adios Pro 2 Next 2อาจจะเบากว่านะครับ ส่วนเรื่องของราคานะครับ เปิดตัวอยู่ที่ 7,500 บาทสำหรับ Next Percent 2 และ Adizero Adios Pro 2 จะอยู่ที่ 7,000 บาทนะครับ แต่เนื่องจากว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีของเนาะ บางทีหิ้วอะไรเงี้ยมันก็จะแพง ขึ้นไปอีกนิดหน่อยนะครับ ส่วน Next Percent 2 เนี่ยมีขายในเว็บ Nike นะครับ ยังมีอยู่นะ ตัวนี้แต่จะเป็นสีอื่นแล้วนะครับ ก็ลองไปส่องๆกันดู คำถามที่ถูกถามเยอะมากๆเลยนะครับคำถามหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดว่าจำเป็นที่จะต้องเลือกใช้ในการแข่งขันในวันแข่งขันจริงๆนะครับ ผมจะเลือกใช้รองเท้าคู่ไหนนะครับ ระหว่าง Nike Next Percent 2 แล้วก็ Adios Pro 2 นะครับ สุดท้ายแล้วผมก็ยังตอบเหมือนเดิมนะครับ นั่นก็คือผมเลือกใช้ Next Percent 2 ยังเป็นสิ่งที่ยังหา คู่แข่งขันยากในการวิ่งในฟอร์มการวิ่งในแบบของผมนะครับ นั่นก็คือการวิ่งตั้งแต่ลงตั้งแต่ตรงช่วง ball of foot ไปดีดตรงปลายเท้าตรงนี้นะครับ คือผมเป็นคนที่วิ่งเขย่งมากๆอยู่แล้วนะ เหมาะกับรองเท้าทรงนี้อยู่แล้วนะ ผมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ พอผมเอาคู่นี้ไปวิ่งท่าวิ่งผมอะ ผมก็ยังรู้สึกว่าคู่นี้มันก็ยังดีกว่า ก็เป็นเหมือนกับการนั่งพูดคุยกันนะครับ แล้วก็ เล่าให้ฟังว่า เป็นยังไงความรู้สึกยังไงบ้างนะครับสำหรับรองเท้า2คู่นี้เพื่อเป็นข้อมูลนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะนำไปประกอบการตัดสินใจในการซื้อรองเท้าทั้ง2คู่นี้ ในอนาคตคิดว่าจะมีคลิปที่เอารองเท้ามาเปรียบเทียบกันแบบนี้มากขึ้นนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับ ว่าอยากจะให้เอาคู่ไหนมาเทียบกับคู่ไหนนะครับ ถ้าผมมีนะ หรือว่าผมเคยทดลองใช้มาแล้วนะครับ ก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันอีกนะครับผม ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยในรองเท้า2คู่นี้นะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์สอบถามได้ หรือว่าติดต่อสอบถามตามช่องทางข้างๆตัวนี้ได้นะครับ มี review ทั้ง2รุ่นนี้แล้วเรียบร้อยในช่องนะครับ Nike Vaporfly Next% 2 และ Adidas Adizero Adios Pro 2 นะครับ หวังว่าจะ สนุกกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ